สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้พลอยก็อยู่ที่ประเพณีลอยกระทงนะคะ ที่ราชมงคลธัญบุรีนะในมอของพลอยเองนะคะ แล้วก็ซึ่งมีของกินมาขายเยอะแยะเลย แล้วก็จะมีเครื่องเล่นนะคะ มีม้าหมุน มียิงปืนมีปืนด้วยนะคะ นี่ แล้วก็มีชิงช้าสวรรค์นะคะนี่ชิงช้าสวรรค์อยู่นี่นะคะ แล้วก็มีม้าหมุนนะคะม้าหมุนอันเนี้ยม้าหมุนแบบเด็ก ๆนะคะ เล่นได้แล้วก็ มีรถไฟรางด้วยนะ แล้วก็มีสไลเดอร์ ซึ่งเราเล่นได้ปะวะสไลเดอร์ เล่นได้ปะ เดี๋ยวเอาอีเหี้ยตอบดิ
ก็เนี่ยจะชวนเล่นอยู่เนี่ย
ค่ะ แล้วเมื่อกี้เราไปเล่นสอยดาวมาได้จุปะจุปะสองอันนะคะ ก็ เมื่อกี้เพิ่งไปกินก๋วยเตี๋ยวมาด้วย คืออร่อยมาก ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ หรือว่าใครที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ราชมงคลธัญบุรีของเราเนี่ยก็มาเที่ยวงานนี้กันมาลอยกระทงร่วมกันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ ก็คนเยอะมากเนาะตอนนี้ก็ สามทุ่ม 15แล้วคนก็ยังแบบคับคั่งกันอยู่เลยนะคะ อันนี้เป็นหนูลมกดในดรีมเวิลด์ปะเนี่ยมึง ในดรีมเวิลด์ปะโอ้ในหนูลมกดจากดรีมเวิลด์ก็มา คือแบบว่าตื่นเต้นมากอยากเล่นน่ะ อยากเล่นเอาจริงๆเดี๋ยวจะไปเล่นแล้วนะคะ แล้วก็จะไปขึ้น ชิงช้าสวรรค์คือแบบตื่นเต้นมากนะคะ ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ก็อยากชวนเพื่อนๆมาสนุกกันนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายดิ